สวัสดีครับนี่คือรายการนโมลุยสวนรายการที่ทุกคนสามารถเรียนรู้เคล็ดลับเรื่องการเกษตรได้ภายในคลิกเดียววันนี้นะครับนโมมาอยู่ที่สวนกล้วยไม้ หลายคนนะครับลูกค้าซื้อกล้วยไม้มาโอ้โหอยู่ที่ร้านนะครับสวยมากเลยออกดอกอย่างสม่ำเสมอเลยแต่พอเอาไปที่บ้านแล้วทำไมมันไม่ออกดอกวันนี้เราจะไปหาคำตอบกันนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สวนกล้วยไม้เฮียวิเชียรแสงสว่างนะครับผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทโซตัสครับสวัสดีครับเฮียครับ
ครับสวัสดีครับ
มีลูกค้าถามมาว่า กล้วยไม้เนี่ยโหพออยู่ที่ร้านแล้วสวยมากเลยแต่พอไปอยู่ที่บ้านนะทำไมไม่ค่อยออกดอกเลยครับเฮีย
มันก็ต้องแบบนี้อะถ้าออกดอกหมด มันเป็นไปไม่ได้มันไปไม่เป็นไงก็เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ ครับ
ได้แค่รอบเดียว นะรอบแรกกันเนี่ยที่
เพราะว่า
มันยังมีปุ๋ยมียาตกค้างอยู่
อ๋อ
ครับ
พอปุ๋ยหมดอะไรก็มันก็ไม่ออกดอกแล้ว
ไม่ออกดอกแล้ว
แต่พอที่สวนเนี่ยก็คือเฮียก็ใช้ปุ๋ยเต็มที่
มันใช่มันต่อเนื่องมันต่อเนื่อง
คือบำรุงเต็มที่
ครับแล้วก็ต่อเนื่องไป
เฮียใช้เริ่มใช้ประมาณเดือนไหน ตัวที่เฮียใช้ตัวอะไรนะ
ถ้าบังคับเร่งเนี่ยไม่ว่าซุปเปอร์เคหรือไอตัว
ไอ้
IN เนี่ยนะผมจะเริ่มแต่มกรา
มกราไปเลย แล้วหยุดใช้ช่วงไหน
พอต้นพฤษภาก็หยุดแล้ว
ต้นเพราะว่าหน้าฝนละเพราะต้นมันอาหารสมบูรณ์เต็มที่แล้ว
พอพฤษภาไปแล้วเนี่ยเริ่มทางช่อก็จะไปออกเอาอีกเดือนกรกฎาแล้ว
อ๋อ
มันเป็นช่วงที่ ไม้ถูกแล้ว
ไม่ถูกด้วยเพราะมันออกมาพร้อมกันหมด
ครับ ครับสิ้นเมษาต้นพฤษภาเลิกแล้วครับ
และ แล้วบางคนก็บอกว่าอุ้ย ใบมันลายใบมันมีเป็นคราบอะไรเฮียมีปัญหา
ไม่มีใช้ไอเทนชั่นเนี่ยหายหมดอ่ะ สองเอาจริงใช้2 ซีซีเองผมใช้
ต่อน้ำ 20 ลิตร
สองผมเขาใช้แค่นั้น
แค่นั้น
ไม่เชื่อไปถามร้านยี่พจน์ดู
<laughs> เอาเหลือแค่นั้นเลย
แค่นั้น
ปัญหาก็หมดไปเลย
ไม่มี
ไม่มีโอ้โหก็คือ ตัวผลิตภัณฑ์เอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าเป็น อย่างโคนต้นเนี่ยต้องใช้ปุ๋ยเม็ดอะไรไหม
ถ้าโคนเนี่ยปุ๋ยโรยมันต้องคนเขาเคยมาดูนะแต่สมมติว่าอย่างกระบะเนี่ยอย่างโรยเป็นกับผ้าพื้นเนี่ย โรยเป็นโต๊ะๆดูยาก
อ๋อ
แต่ถ้ากระบะเนี่ยมันมีสองซีกใช่ไหม สองซีกซีกนี้โรยซีกนี้ไม่โรยเนี่ยนะเพราะอะไรครับ
รู้ผิดเลย
สูงต่ำมันคืบเลย แล้วช่อที่ดอกที่โรยเนี่ยก็จะออกเร็วดีกว่าครับ
ครับก็ นี่นะครับก็คือสรุปเลยนะครับว่าอันนี้คือคำตอบเลยว่าใครที่อยากจะปลูกกล้วยไม้นะครับคือที่สวนเนี่ยคือเขาอัดปุ๋ยอะไรเต็มที่อาหารเสริมเต็มที่นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะให้ออกดอกนะครับเอาไปที่บ้านก็คือเสริมปุ๋ยทั้งใบนะไม่ว่าจะเป็นนูแท็กซูเปอร์เคนูแท็กไฮเอ็นนะครับอันนี้ใช้ตั้งแต่เดือนมกราไปเลยแล้วก็เทนชั่น T7
2 ซีซี
2 cc ต่อน้ำ20 ลิตรแค่นั้นค่าบนใบก็จะหายไปนะครับ
ครับ
ก็ หลายท่านที่มีปัญหานะครับแล้วก็สงสัยนะครับและนี่ก็คือคำตอบว่าจะปลูกกล้วยไม้ยังไงให้ออกดอกอย่างสม่ำเสมอนะครับอันนี้คือคำตอบนะครับผู้ที่ใช้ ผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทโซตัสครับวันนี้ต้องขอบคุณเฮียวิเชียรไว้เป็นอย่างสูงครับ
ครับครับสวัสดีครับครับ
และวันนี้ครับรายการนโมก็มาหาคำตอบให้ท่านแล้วนะครับยังไงโปรดติดตามรายการนโมลุยสวนในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ